เล่าเลืองหลนตอนโทูมาขโขทุเรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้หลายปีแล้วจนค่อยทำใจได้แล้วคือตอนนั้นค่อยคบกับหญิงสาวคนหนึ่งซื่อเปงพวกเขาคบกันได้ประมาณสามปีกว่าจนใกล้จะแต่งงานกันอยู่แล้วพอดีตอนแรงมื้อหนึ่งแปลงบอกว่ามืม้อนี้บรด้กับเหือนเดอร์ มีเวียกด้วนต้งเกเวียกอยู่ที่ห้องการแปลงหิตเวียกไฟเกี่ยวกับไฟไอทีพพอร์ตของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งคอยก็บรไดติดใจหนังเพราะเข้าใจในหน้าที่เวียกงานซึ่งมักจะมีปัญหาต้งสเตนบายรอท่าแก้ไขอยู่เสมอคืนนั้นด้วยความยากนอนคอยก็เข้านอนตามปกติ เตที่บอปกติคือค่อยกังวลใจมันวิววิวย่างใดอย่างหนึ่งแบบเบาบทถึกเวลาผ่านไปจุดดึกอยู่ๆค่อยหู้ซึกถึงเตียงที่ยุบลงในความมืดค่อยพยายามโงหัวขึ้นมาเบึง่งสิ่งที่เห็นคือแป้งนั่งคุกเขา่าอยู่ที่ปลายเตียงก้มหน้าห้องให้สะอึกสะอืน้น เว้าในหูคอจับใจความได้ว่าแปลงขอโทษและนั่นก็คือภาพสุดท้ายที่ค่อยหินก้อนที่ค่อยจะลับไปตอนใดบุหูเลยพอตื่นเศร้าขึ้นมาจับโทรศัพท์เบิง่งปรากฏว่ามีสายที่บอได้หับเป็นเบอร์ของแปลงอยู่หลายสายเพราะตอนนอนค่อยปิดเสียงแต่พอโทรกลับไปปรากฏว่า เป็นเสียงคนอื่นหับสายเขาบอกว่าเจ้าของเครื่องเสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุรถต่ำตอนแรงวานนี้ที่แถวเตสองลบกวนให้ญาติมาหับศพและหับของไซของผู้เสียชีวิตด้วยความหูสึกตอนที่ค่อยได้ฟังคือเกือบสติแตกไปเลยและซอกหลายเฮ็ุอย่างบทชึกเลย และในความซอกนั้นมีความสงสัยด้วยว่าเป็นยังรถต้องไปต่ำที่แถวตีสองไดแล้วที่ค่อยเห็นแปงเมื่อคืนนี้ละ่ะนั่นแม่นความฝันหรือความจริงค่อยฟาวออกจากบ้านทันทีเพื่อไปเบิง้งศพและหับของของแป้งจากเจ้าหน้าทีสภาพศพนี่คือเบิ้งบอดเลยค่อยเห็นแล้วมันจุกมันเว้าอย่างบออก น้ำตาไหลออกมาทันทีเพราะนั้นคือการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของค่อยเลยพอกู้ภัยนำถุงพลาสติกซิปล็อกที่ใส่เครื่องของใส่แป้งมาให้ในนั้นมีกระเป๋าเงินกระเจ๋และโทรศัพท์มือถือค่อยก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาบึง้งปรากฏว่ามีข้อความวัดแอบเตือนอยู่พอค่อยเปิดอ่านเท่านั้นละ่ะ ค่อยเกือบสุดลงไปกับพื้นเลยเพราะเป็นข้อความจากผู้สายคนหนึ่งชื่อตนใจความประมาณว่าตนนัดพบแป้งเพราะต้นเป็นผู้ชายหน้าตาดีเฮ็ดเวียกแถวตีสองและแป้งกำลังจะไปหามีส่งหงูบส่งข้อความวันวานหากันตลอดมาสรุปง่ายๆว่าคือที่ผ่านมาแป้งผู้หญิงที่ค่อยหักและกำลังจะแต่งงาน เอไปมีสายอื่นนั่นเองค่อยหันไปเบิ้งศพแปงอีกเธอหนึ่งอารมณ์ต่อนาน,นทางเสียใจและทางเจ็บใจอีกอย่างหนึ่งค่อยบอัสามารถโกรธเกลียดไผได้อีกแล้วพอแปงได้ตายจากค่อยไปแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแปงก็คงอึดอัดทรมานเส้นกันที่มาตายไปแบบนี้ เลโบสามารถแก้ไขหรือเม้นเตจะบอกความหูสึกเสียใจให้ค่อยได้หับหูอีกต่อไปแล้วถึงย่างใดก็แล้วแต่ขออโหสิกับับให้กับแปง้งเพราะย่างน้อยเขาก็เคยมีเรื่องราวดีๆห่วมกัน